โอบกอดตัวเองไว้ให้แน่นที่สุด เห็นความเป็นนักสู้ในตัวเอง ไม่มีคำแคลนใดที่จะดูถูกความเป็นหัวใจแห่งเพชรของตนเองได้ค่ะ สู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Sometimes when you feel like you need it,
เรามักจะถูกสังคมตีตรา แต่เชื่อไหมคะ พรฟ้าเลือกที่จะสู้ เพื่อพิสูจน์ความจริงที่พรฟ้าเป็น นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะล้ม ผิดพลาด หรือชะตากรรมชีวิตเจอเรื่องที่เลวร้าย ขอแค่คุณแข็งแกร่ง ลุกขึ้นสู้ แล้วก้าวจากจุดที่ดำมืด สู่แสงสว่างในชีวิตค่ะ ขอบคุณ
อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าอยากให้ทุกคนศรัทธาในตัวเอง เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะไม่มีวันแพ้ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะปฏิรูปประเทศ เพราะเยาวชนคือสิ่งสำคัญที่สุด เยาวชนคือคนที่นำพาประเทศชาติของเราต่อไป และถ้าเยาวชนแสดงศักยภาพของเราออกมา นั่นคือจุดยืนของเราค่ะ ขอบคุณ
Today on World Mental Health Day, I am ready. I'm ready to dedicate, I'm ready to advocate and listen to you for those struggling with mental illnesses. Because if we work together, we can achieve the universe that we can proudly say, this is the real me. Thank you.